ผมจะเอาเรื่องสเกลมาฝากนะฮะจะใช้สัญลักษณ์ก็คือเราเริ่มจากสายที่ 4 คร่าวๆตรงนี้ก่อนเล่นใน A นะแต่จะเริ่มจาก คอร์ด D ตรงนี้ก็คือประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็ไปที่ E นะเดี๋ยวค่อยทำให้ช้าลงไปที่ E ก็อันนี้ แล้วเราก็ลงคอร์ดตรงนี้ได้ทีนี้ถัดมาเป็น F sharp นะดูตรงนี้ก่อน คร่าวๆก่อน แล้วเราก็ลงคอร์ดทีนี้ถัดมาจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ก็ใน E ก็เริ่มจากตัวนี้ ใช่ไหม ถัดมาก็ตัวนี้เป็น A เดี๋ยว เราก็ลงคอร์ดถัดมาเป็นอันนี้ B minor ก็ใช้สเกล A เหมือนเดิม แล้วลงคอร์ดถัดมาก็เป็น ตรงนี้เป็น A ตรงนี้ ก็ตรงนี้ แล้วก็ลงคอร์ดถัดมาตรงนี้เป็น D แล้วก็ลงคอร์ดถัดมาตรงนี้เป็น E แล้วเราก็ลงคอร์ดนะ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันจริงๆตรงนี้เราจะเข้ามาก็ได้หรือไม่เข้ามาก็ได้มันลึกตรงนี้เป็น E ถ้าตรงนี้ถ้าผมจะจับผมจับลักษณะนี้ เดี๋ยวแป๊บ ไม่ใช่ E F sharp minor เดี๋ยวค่อยว่ารายละเอียดนะให้ดูคร่าวๆก่อน ตรงนี้ลงคอร์ดแบบนี้ได้ โอเคคราวนี้เรามาให้ช้าลง ผมจะบอกรายละเอียดตรงนี้ก่อนสเกลของ A ก่อนใช่ไหมในตำแหน่งตรงนี้ ถ้าเราไล่ทั้ง6สาย แต่วันนี้ผมจะเอาแค่นี้เอาแค่เริ่มจากสายที่4ตรงนี้ มันก็ตรงเสียงดีพอดี ใช่ไหมเราก็เริ่มจากนี้เลย ใช่ไหมอันเนี้ย ใช้นิ้วแบบนี้ก็ได้วางนิ้วประมาณนี้ สเกลของ A นะ เห็นนะแล้วก็อันนี้ แล้วเราก็มาหยุดที่ D เห็นนะ เนี่ย7ตัวก็คือ หายช้านิดนึง อย่างนี้ แล้วเราก็หยุดแค่ดีแล้วก็คืนกลับ โอเคแล้วลง เอาไว้ฝึกเล่นๆนะครับถัดไป ตรง E เราก็ใช้นิ้ววางนิ้วตรงเนี้ยแล้วเราก็เริ่มจาก E เมื่อกี้เราเริ่มจาก D เห็นไหม ทีนี้ถัดมาเราเริ่มที่ E แล้วก็ F sharp แบบนี้ ถัดไป เห็นนะ จบที่ E แล้วคืนกลับ ไปหา E พอเราเริ่มที่จะคุ้นมือจะง่ายขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวนะแป๊บนึง นะ ทีนี้ E นะ โอเคมันก็มาจากเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกนั่นแหละใช่ไหม เดี๋ยวซ้ำตรงนี้อีกทีนะแล้วจะไปตรงอื่นอันนี้ แล้วคืนกลับ จบที่ E ทีนี้ตรงนี้ถัดมา F sharp นะเราก็ คือสเกลที่เดิม ของ A เหมือนเดิมแต่เราเริ่มจากนี้ F sharp แค่นี้นะแล้วก็คืนกลับ เร็วไปไหมช้าอีกนิดนึง เวลาเราฝึกเราก็ฝึกวนไปใช่ไหมฝึกวนอยู่เนี่ยแบบเนี้ย อาจจะใช้เทคนิคแบบ hammer on pull off ผสมผสานไปก็ว่ากันไปนะครับโอเค